เอาเหมียวเหมียวมาแล้วเหมียวเหมียวหลวงปู่กลับมาแล้วครับหลวงปู่กลับมาแล้วครับ ใครนำหน้ามาก่อนเลยอาจินตลา จินตลาดำหางกวัก บุญทวี บุญทวีโชคทรัพย์ทวีโชค บุญส่ง น้องเงินขาวสาวหล่อบุญ บุญชอบทองเล็ก ทองเล็กทางนี้ใครเอ่ยนี่ พี่สมัย <laughs> พี่สมัยมันนอนรอตรงนี้เหรอ พี่สมัย อันนี้ใครนี่ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยบุญหลาย หลวงปู่กลับมากันแล้ว รอรับหลวงปู่อยู่ตรงนี้ รอรับหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้อ่ะทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีเจ้าไก่ทั้งหลาย รอหลวงปู่อยู่ตรงนี้เหมือนกันเอาไก่ไก่น้องไก่ไก่อ่ะ นี่ใครชอบปากกา ชอบปากกาพิชิตชัย มณีทรัพย์มณีโชคมณีนิน นี่น้อง ทรัพย์ทวี ครับรอกันอยู่ตรงนี้ครับเออ เด็กๆเป็นเด็กดีเนาะ เหมียวเหมียวก็รอกันตรงนี้ครับโอ้ยรออยู่ตรงนี้กันเยอะแยะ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  ครับเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วน้องแมวทั้งหลาย ครับแล้วไก่ก็หลบหลบอยู่ตรงนั้นก็มีครับ หลบหลบกลัวหลวงปู่จะว่าเหรอ <laughs> ครับเยอะแยะเยอะแยะเลยครับ ครับวันนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียวหลวงปู่กลับเข้าข้างในแล้วครับ ปู่กลับเข้ามาแล้ว น้องเหมียวน้องไก่อยู่ด้วยกันครับก็ นำภาพเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียว จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ